เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่ สองร้อยสาม ครับแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ผมยิ้มได้อะคือปกติวันพั้นแมนเนี่ยเราจะค่อนข้างเฉยๆกับเนื้อเรื่องมาสักพักหนึ่งนะครับถึงเรารู้สึกชอบแต่มันก็ไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยผมคงต้องพูดได้ว่านี่เป็นการรีจักรวาลที่ดีที่สุดของตัวอาจารย์วันและอาจารย์มุรตะครับต่อให้เขาจะมีการรีจักรวาลหลายรอบจนแฟนรู้สึกว่าเนื้อเรื่องไม่ไปไหนแต่ทุกครั้งผมรู้สึกว่ามันเนื้อเรื่องดีมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆเพราะมันมีการผูกปมเนื้อเรื่องที่ดีมากๆเลยครับทั้งสร้างความสงสัยให้กับเราและรวมไปถึงเฉลยเนื้อหาอะไรบางอย่างและยังมีการใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าวอยเนี่ยจะคืนสภาพร่างตามปกตินะคือก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าตาของวอยอ่ะจะเป็นหน้าตาคล้ายกับกาโร่นะครับก็คือเป็นร่าง cosmic หรือไม่ก็คล้ายกับร่างมนุษย์ประหลาดที่ได้รับพลังมาจากตัวพระเจ้าครับแต่ของวอยเนี่ยจะแตกต่างจากกาโร่นิดนึงคือกาโร่สามารถควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมแต่ตัววอยในช่วงแรกเนี่ยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเดี๋ยวเนื้อหาเนี่ยมันจะมีเฉลยในตอนนี้นะครับพอตัววอยหน้ากากแตกออกเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับเหล่ากลุ่มนินจาสวรรค์เนี่ยก็ได้บอกว่าท่านผู้นั้นแต่ว่าต่อจากนี้ผมขอเรียกว่านายท่านดีกว่าแล้วกันนะเพราะว่าคำว่าท่านผู้นั้นอ่ะมันเหมาะใช้ตอนที่ตัววอยมันยังเป็นปริศนาอยู่ไงแต่พอมันมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรียกนายท่านน่าจะดีกว่านะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามต้นฉบับเนี่ยยังใช้คำว่า That Man หรือท่านผู้นั้นอยู่นะแต่ผมขอใช้คำว่านายท่านเพื่อให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูพูดง่ายขึ้นก็แล้วกันนะครับทางด้านของกลุ่มนินจาสวรรค์ก็บอกนายท่านอะไรกันหน้าตาของท่านร่างกายของท่านไม่ได้เปลี่ยนไปเลยบาดแผลที่ท่านเคยได้รับจากบาสไม่ทำให้ตัวท่านนั้นดูบาดเจ็บเลยอย่างนั้นหรอก่อนที่ทางบาสนะครับจะรีบวิ่งไปหาวอยแล้วบอกว่าวอยนายกลับมาเป็นปกติแล้วอย่างนั้นหรอทางด้านของวอยเนี่ยก็ได้สวนกลับมาว่าบาสนี่นายอ่า น่าใช่แฮะฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวฉันเนี่ยโล่งขึ้นเยอะเลยว่ะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันปิดหน้าฉันได้หายออกไปก็คือน่าจะเป็นหน้ากากของพระเจ้านะครับตัวบาสก็เลยพูดขึ้นมาว่าดีใจที่ยินแบบนั้นนะแต่ว่ายังไม่ทันจะคุยกันเสร็จดีนะครับทางด้านของโซนิกก็ได้กระโจนโจมตีเข้าใส่วอยครับตัววอยเนี่ยก็รับการโจมตีไว้ทางกลุ่มนินจาสวรรค์ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอ้โหมันไวมากเลยตามมันไม่ทันเลยซึ่งมันไม่ได้มีเพียงแค่โซนิกนะครับเพราะตัวแฟตเองเนี่ยก็เข้าแจมด้วยเหมือนกันแต่ว่าในตอนนั้นตัวบาสก็ได้เข้ามาขวางไว้แล้วบอกว่าหยุดก่อนได้ไหมฉันเข้าใจนะว่าชายคนนี้เนี่ยเคยทำให้ชีวิตของพวกนายเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นมาก่อนที่หมู่บ้านนินจาแต่ว่านั่นก็เป็นการกระทำที่ตัวเขาได้ถูกควบคุมจากพระเจ้านะฉันรู้ว่านี่มันเป็นคำขอที่มากเกินไปแต่ฉันอยากจะบอกว่าได้โปรดเชื่อฉันเถอะทางด้านของโซนิกก็ได้พูดคำว่าฉันไม่ได้สนใจกับสิ่งที่นายจะพูดอยู่แล้วบาสฉันแค่อยากจะทดสอบว่าตัวเขาเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะสั่งการพวกเราหรือเปล่าแค่นั้นเองดูเหมือนว่าไอ้เจ้าท่านผู้นั้นเนี่ยน่าจะได้สติขึ้นมาจากหมัดของไซตามะสินะแถมโดนไปแค่หมัดเดียวซะด้วยทางด้านของวอยที่ยืนอยู่หลังของบาสก็ได้บอกว่าบาสไม่เป็นไรฉันโอเคเพื่อนถึงจะบอกว่าฉันถูกพระเจ้าควบคุมก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่มีความทรงจำในตอนที่ถูกมันควบคุมอยู่เลยนะฉันรู้ว่าฉันทำตัวไม่ดีฉันอาจจะทำตัวแย่สำหรับพวกนายเพราะว่าเหมือนกับว่าด้านแย่ๆของฉันเนี่ยมันถูกดึงขึ้นมาจากพลังของพระเจ้า บาสฉันขอโทษจริงๆนะเพราะว่าฉันไม่เชื่อใจนายสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวฉันที่ถูกเจ้าพระเจ้าควบคุมและบงการไปและดูจากการต่อสู้ของกลุ่มนินจาสวรรค์ดูเหมือนว่าฉันจะถ่ายทอดสิ่งแย่ๆไปให้กับทุกคนในหมู่บ้านเลยสินะเว้นแต่สองคนนี้นี่สิที่ดูแตกต่างพูดจบนะครับภาพก็แพนไปที่ทางแฟตกับโซนิกครับซึ่งเหมือนตัววอยจะบอกในๆครับว่าสองคนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะหลุดพ้นจากห่วงโซ่หรือการล้างสมองของหมู่บ้านนินจาในตอนที่ตัววอยเนี่ยเป็นผู้นำอยู่ได้ครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่าตัววอยเนี่ยมีความทรงจำในตอนที่เขาอะทำตัวชั่วๆอยู่เพราะงั้นเขาก็รู้ครับว่ารูปแบบการสอนของหมู่บ้านนินจาเนี่ยมันให้ทุกคนอะพึ่งตัวเองไม่ให้ช่วยเหลือกันเว้ยแต่การต่อสู้ของแฟตและโซนิกเนี่ยจะเป็น combo รูปแบบประสานคู่กันตลอดเลยทำให้ทางด้านของโซนิกที่แบบนั้นเนี่ยพูดกับวอยไปว่านี่ไอ้ท่านผู้นั้นมึงตื่นแล้วแน่ใช่ปะมึงยังอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงละเมอเพ้อฝันอะไรใครร่วมมือกับใครวะทางด้านของแฟตก็รีบสวนขึ้นมาเลยเออใช่ใครร่วมมือกับใครที่กูไปช่วยไอ้โซนิกเนี่ยก็เพราะว่าหน้าตามันอะเหมือนขอความช่วยเหลือกูก็ไม่มีทางเลือกกูเลยต้องช่วยไงโซนิกที่แบบนั้นฮะมึงพูดว่าไงนะแฟตแล้วไอ้สองคนนี้เนี่ยก็วางมวยใส่กันต่อเฉยเลยไม่สู้กับเทนนินละแม่งฟาดฝีปากกันเองครับดังคติที่ว่ายามศึกเราร่วมกันสู้ยามสงบเรารบกันเองก่อนที่ทางด้านของวอยนะครับจะพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็กลับมาเป็นปกติแล้วดูเหมือนว่าฉันจะต้องกลับไปยังแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับพระเจ้าอีกครั้งสินะวอยได้พูดกับเหล่ากลุ่มนินจาสวรรค์ครับว่าตัวเขานั้นรู้สึกผิดมากกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำไปที่หมู่บ้านนินจาเพราะงั้นถ้ามีโอกาสนะครับเขาอยากจะชดเชยหรือชดใช้อะไรบางอย่างให้กับเหล่าสมาชิกทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขอไปต่อสู้ก่อนเพราะงั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยดูแลตัวเองกันด้วยทางด้านของกลุ่มนินจาสวรรค์ก็เลยบอกว่าอะไรกันนายท่านพวกเราเนี่ยไม่ต้องการให้ท่านมาชดเชยอะไรทั้งนั้นมันคือหน้าที่ของพวกเราในฐานะชิโนบิก่อนที่ตัวโซนิกจะแทรกขึ้นมาว่าถ้าเกิดพวกมึงอยากจะใช้ชีวิตตามที่พวกมึงปรารถนาพวกมึงเนี่ยก็ต้องแข็งแกร่งก่อนไม่ใช่กระจอกขนาดนี้พวกมึงมันยังเก่งไม่พอเพราะงั้นไปฝึกไส้พวกโง่ซึ่งคำพูดของโซนิกเนี่ยดูรุนแรงมากเลยนะครับและแน่นอนว่าเมื่อรุ่นน้องปากดีขนาดนี้เหล่ารุ่นพี่ก็จะเริ่มวางมวยกันอีกรอบครับแต่ตัวไซตามะก็เข้ามาขัดศึกได้ก่อนโดยพูดว่าทำไมไม่ลองฝึกจากอะไรที่มันดูง่ายๆก่อนล่ะเอาเป็นเรื่องความแข็งแกร่งดีไหมพอไซตามะพูดปุ๊บไอ้กลุ่มนินจาสวรรค์เนี่ยก็หันไปมองไซตามะนะครับคือไซตามะคนเดียวเนี่ยสามารถหยุดสงครามได้เลยเพราะไซตามะอยู่ตรงกลางสนามรบปุ๊บไม่มีใครกล้าเถียงต่อเลยครับก่อนที่ทางด้านของตัวบาสจะหันไปมองที่ไซตามะและพูดว่านี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกเท่านั้นแต่นี่มันเป็นสองครั้งแล้วราวผู้ที่ถูกควบคุมโดยพระเจ้าได้ถูกหมัดของไซตามะทำให้พวกเขาได้สติกลับมากลายเป็นตัวของตัวเองซึ่งตัวบาสเองที่เคยต่อสู้กับวอยไปเมื่อหลายปีก่อนแม้ตัวบาสจะอัดวอยไปเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าเขาไม่เคยสามารถดึงพลังพระเจ้าออกมาจากตัววอยได้เลยแม้แต่น้อยตัวบาสนั้นได้มองไปที่หมัดของไซตามะและพูดว่าหมัดนั่นมันมีความสามารถอะไรกันนะมันคือพลังอะไรกันแน่และตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆดูเหมือนว่าจากตอนแรกเลยนะครับไอ้พลังวันพันแมนที่ถูกตั้งสเกลมาเหมือนเป็นการ์ตูนแก๊กดูจะไม่มีแก่นสารสาระอะไรเป็นพลังเว่อร์ๆเป็นพล็อตหรือคอนเซปต์ที่ต้องการให้ไซตามะเหนือกว่าศัตรูทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนอาจารย์วันกับอาจารย์มุรตะกำลังจะเล่นประเด็นเรื่องพลังปริศนานี้ของไซตามะกันแล้วแหละครับ ก่อนที่ในตอนนั้นนะครับทางด้านของกลุ่มนินจาสวรรค์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าอืมพวกฉันเข้าใจแล้วพวกฉันคงต้องฝึกความแข็งแกร่งกันสินะแต่ว่าตัวพวกฉันเองเนี่ยก็คงจะไม่รอให้นายท่านไปต่อสู้คนเดียวหรือตามลำพังแน่ๆพวกเราเนี่ยจะเป็นจะต้องฝึกตัวเองเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นและในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยประชุมหารือกันนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าเออจะว่าไปไอ้ชายหัวโล้นคนนี้เนี่ยมันคือใครกันแน่วะแล้วพอรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นฮีโร่คลาส เอ ที่มีชื่อว่าโรนพระคุมไหลแต่ความสามารถเนี่ยมันเกินฮีโร่คลาส เอ แน่ๆกลุ่มนินจาสวรรค์จึงเริ่มพูดคุยกันและให้ตัวแทนเดินมาหาไซตามะพร้อมบอกว่าได้โปรดเถอะท่านโล้นพระคุมไหลได้โปรดช่วยกลายเป็นอาจารย์ชี้แนะชี้นำให้กับพวกเราเหล่ากลุ่มนินจาสวรรค์ด้วยเถิดขอรับพวกผมรู้ดีว่าตัวท่านนั้นใช่ว่าจะเข้ากันกับเหล่าฮีโร่คนอื่นๆได้เพราะงั้นมันจะเป็นการดีหรือไม่ถ้าท่านจะมาเป็นผู้นำให้กับเราทางด้านของไซตามะที่ยินก็ทำสีหน้าแบบเหมือนโกรธปนตกใจแบบว่านี่มึงล้อกูเล่นอยู่หรือไงไซตามะเนี่ยก็รีบเดินหนีมาเลยนะครับซึ่งไอ้กลุ่มนินจาสวรรค์ก็ไม่ยอมแพ้ครับเดินตามต้อยๆแบบว่าได้โปรดเถอะท่านโล้นพระคุมไหลช่วยบอกเคล็ดลับในความแข็งแกร่งของท่านทีเถอะซึ่งตัวไซตามะแบบ <laughs> อย่าตามกูมานะทางด้านของแฟลชกับโซนิกเนี่ยก็ได้เปิดใจพูดคุยกันครับโดยทางด้านของแฟลชได้บอกว่าโซนิกฉันมีบางอย่างอยากจะบอกนายนะจริงๆในวันนั้นที่ตัวฉันวางยาพิษของนายนะแล้วเหมือนโซนิกเนี่ยจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับโซนิกได้บอกว่าอ่ะแล้วไงไม่เห็นต้องพูดอะไรต่อเลยจริงๆฉันคิดว่านายเนี่ยน่าจะเล่นฉันหนักกว่านี้นะไอ้นั่นน่ะฉันว่ามันเบาเกินไปหรือเปล่าเพื่อนแต่ก็ช่างมันเถอะนะยังไงตัวฉันเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่นายมาก่อนอยู่ดีละแฟดถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเริ่มฝึกกันใหม่แล้วและฉันเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาให้นายเองก็เมื่อก่อนนะนายมันไม่เอาไหนนี่หว่าเพื่อนเอาเป็นว่าเป้าหมายต่อไปของพวกเราเป็นการจัดการกับไอ้พระเจ้าเสงเคงนั่นกันดีไหมล่ะทางด้านของตัวแฟนเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมานิดนึงแล้วบอกว่าได้สิฉันยินดีนะอุ้ยฉากนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมเลยบอกว่าแบบตอนเนี้ยมันเป็นตอนรีเมคจักรวาลที่ดีจัดๆเลยฮะก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางด้านของบาสนะครับได้เดินไปหาไซตามะบอกว่าไซตามะฉันมีอะไรอยากจะคุยกับนายหน่อยในศึกครั้งสุดท้ายที่เรากำลังจะต่อสู้กับพระเจ้าในศึกนั้นฉันอยากจะยืมพลังของนายหน่อยได้ไหมพลังของนายมันจำเป็นต่อศึกครั้งนี้เป็นอย่างมากถ้าเวลานั้นมาถึงนายจะให้ความร่วมมือกับพวกฉันไหมทางด้านของไซตามะก็ทำสีหน้างงแป๊บหนึ่งนะครับก่อนตัวบาสจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาหานายนะไซตามะบอกอ่าได้สิไม่มีปัญหากลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเตรียมชาให้ก็แล้วกันนะแล้วภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ตัวบาสได้ใช้วิชาทำการเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลานะครับพาวอยมายังอวกาศแห่งหนึ่งครับแล้วเมื่อมาถึงก็พบกับซากของไอ้พวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับก็คือไอ้เจ้าเสือกับไอ้เจ้าเต่าที่ถูกจัดการไปในตอนก่อนหน้านี้นะแต่ประเด็นคือมันไม่ได้มีเพียงแค่ซากสองตัวนั้นเว้ยแต่มันมีซากของตัวกิเลนอยู่ด้วยตัววอยกับบาสที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าใครเป็นคนจัดการกันนะบาสหันไปถามกับวอยว่านายเป็นคนจัดการหรือเปล่าวอยก็บอกว่าเปล่านะฉันยังไม่เคยเจอเจ้านี่เลยก่อนที่ตัวบาสเนี่ยจะยิ้มกลุ่มกิ่มแล้วบอกว่าฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นคนจัดการก่อนภาพเนี่ยจะมีการ flashback กลับไปครับว่าในช่วงระหว่างที่ตัวไซตามะกำลังเดินทางอยู่นั้นเนี่ยมันมีเจ้าตัวกิเลนอ่ะปรากฏตัวมา ไซตามะเนี่ยก็เลยทำการต่อยมันตุ้มไปครับซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากตอนที่ตัวเจนอสเนี่ยกำลังจะซักผ้าให้กับไซตามะนั่นแหละเลยถามว่าท่านอาจารย์ผ้าคลุมไปเลอะอะไรมาครับเนี่ยไซตามะก็เลยบอกอ๋อก่อนหน้านี้ระหว่างเดินกลับเหมือนเจอตัวอะไรใหญ่ๆอะรูปร่างเหมือนม้ามันจะโจมตีฉันฉันก็ตกใจเลยต่อยเปี้ยงไปเลยแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้แล้วภาพจะตัดกลับมาที่ไม่กี่วันให้หลังจากเหตุการณ์ณปัจจุบันนะครับในตอนนี้มันได้เกิดความวุ่นวายขึ้นที่สมาคมฮีโร่แล้วครับเพราะกลุ่มนินจาสวรรค์ได้ตามตัวไซตามะต่อยๆแล้วบอกว่าได้โปรดท่านโล้นพระคุมไหลช่วยชี้แนะและเป็นอาจารย์ให้กับพวกเราด้วยทางด้านของแฟดก็บอกว่าพวกรุ่นพี่อะไรของมึงเนี่ยเลิกมากวนลูกศิษย์กูได้แล้วทางด้านของไอ้ลมกับไอ้ไฟก็ตามแฟดมาแล้วบอกว่าแฟดมาสู้กันเถอะทางด้านของโซนิกก็บอกไซตามะมาเป็นคู่ซ้อมให้ฉันหน่อยทางด้านของเจนอยก็ทำหน้าแต่แบบเชี่ยอาจารย์กูป๊อปจังวะแล้วก็ตัดจบภาคหมู่บ้านนินจาอย่างสวยงามแบบนี้เลยครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันพั้นแมนตัวเต็มในตอนที่สองร้อยสามเป็นไงเนื้อเรื่องดีมากคือตอนได้อ่านอ่ะผมรู้สึกว่าแบบแม่ง feel good อ่ะแม่งเติมเต็มแม่งแบบเนี่ยแหละคือเนื้อหาที่แบบผ่านการดัดแปลงมาหลายรอบแล้วมันดีมากจริงอ่ะคือหวังว่าจะไม่รีนะผมรู้สึกว่าเนื้อหาอันเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่โอเคที่สุดแล้วโอเคตรงไหนใช่ไหมครับโอเคแรกเราได้เห็นตัวละครวอยต่อจากนี้ไปอย่างแน่นอนครับวอยจะมีบทหมายความว่าไอเนื้อหาที่ถูกดัดแปลงมาก่อนรอบเนี้ยรอบหนึ่งรอบสองมันได้เอามาใช้จริงๆเว้ยวอยจะได้มีบทแบบไม่ต้องรีจักรวาลไงข้อสองความสัมพันธ์ของตัวละครคือเพียงแค่ฉากพูดคุยสั้นๆอ่ะมันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์และความสนิทของตัวแฟลชและก็โซนิกนะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบอ่านแล้วฮิวใจเหมือนกันนะครับกับอันที่สามครับจุดประเด็นน่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพลังของไซตามะมันคืออะไรกันแน่หรือจริงๆแล้วพลังของไซตามะเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในพลังของพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้านอกรีตหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยมันมีปมอะไรหลายอย่างให้เล่นอีกได้ในอนาคตเยอะมากๆเลยครับเพราะงั้นขอร้องละเวอร์ชันเนี้ยผมว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดละมันน่าจะดีกว่านี้ไม่ได้อย่ารีจักรวาลเลยนะอาจารย์วันอาจารย์มุตะกราบเลยครับแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเกจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจอนี่